คลิปก่อน
ครับ ไม่ไหวเลยอย่างนี้พ่อข้างล่างงวดเนี่ยแทงมีน้อยว่าไม่ออกสองหนึ่งก็สองหกครับหวยงวดนี้ครับ
หวยสัญจรนะงวดเนี้ย
ครับ
ครับ
ข้างบนกลัวจะเป็นหาบครับถ้าไม่หาบก็บุ้นบุ้นครับ
ก็ลองเขียนดูลองเขียนดู
ก็หาบก็เก้า ห้า เก้าครับ
เออเขียนเลย พอนี่นี่งวดที่สามใช่ไหมครบครบสองงวดแล้ว
ของน้อยยังไม่ได้ได้เลย
เห็นได้ไงไหม
มันผิดผิดผิดแต้มหนึ่ง
ผิดนี่แหละบอกว่าหยุดสองงวดใช่ไหม
ก็จะหยุดสองงวดยังไม่ได้หยุดเลย
หยุดแล้วเนี่ย
โอ้ย
หยุดครบสองงวดแล้วนี่
ยังไม่ครบ พ่อนะเอาแม่มาเดี๋ยวแม่นอนขึงพืชตอนนี้เดินไม่ได้เลย กลางคืนแม่ก็ไม่ได้นอนพ่อนอนกัดฟันจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่บอก ไอ้ห่านี่นอนกัดฟันกูแล้วปวดจะตายอยู่แล้ว พ่อเดี๋ยวไปขอแม่รับแลนะ
ขออะไร
ขอหวย
หวยอะไร
หวยแล้วไปขอน้องคนถูกท้องอะครับวันนั้นก็ให้ไป
เฮ้ย
ก็ให้ไปเจ็ดหก แล้วอีกคนอายุเท่าไหร่นะพ่อห้าสิบเจ็ดใช่ไหม พ่อมาทำไมไม่แทงห้า เจ็ดเก้าหรอครับหกกับเก้าตัวเดียวกันครับ
แทงไงแล้ว เขาให้แทงไงก็แทงงั้นแหละ
พ่อหวยงวดนี้เลขกลางนะ ไม่สองหนึ่งก็สองหกครับ
เอา
งวดนี้นะครับ
เอาปังปังเลยปังปังเลยงวดนี้
ข้างบนถ้าไม่บึ้นบึ้นบึ้นก็หับหับหับครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปดดีเนาะหนูหนูจะมาโค้งสุดท้ายเลยเปิดเลยงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
เปิดเลย
ครับเอาข้างบนหางหนึ่งข้างล่างข้างล่างสองหางนะพ่อ เอากันหางหนึ่งเอาเอาเน้นหางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หางเดียวเดี๋ยวหัวเบะอีกครับ มันยากพ่อระวังระวังของพี่ชายนะงวดนี้เข้าอีกครับ
ของใครล่ะ
ของพี่ครับงวดที่แล้วก็
พี่ไหนอ่ะ
พี่นู้นพี่อยู่ทางเมืองไกลเนาะครับอยู่ทางกรุงเทพอะครับ งวดที่แล้วน้อยก็เห็นครับเขาไปชะเง้อเขาก็ถูกครับที่เขามาบอกแม่ว่าจิตห้าสี่ครับ งวดนี้ดีไม่ดีได้ทั้งล่างทั้งบนเลยนะของพี่ทางไกลอะครับ พ่อ
ซื้อไม่ทันเนี่ยเขามาบ่ายสองนะ
พ่อระวังนะครับ ไม่ถึงครับ วันนั้นมาแข่งไม่ถึงบ่ายสองเลยบ่ายโมงกว่าๆ ก็แม่เอาแต่โทรศัพท์ไว้ในรถ แล้วก็รับไม่เป็นลูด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 ลูกเดียวเลยโตจะตายห่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
โง่จิ๊บเป๋งเล
สอนก็คือเก่า
ย ครับสอนยากเนาะต้องขี่ขัวครับ
เออ
หวยงวดเนี้ย มันสัญจรถ้าไม่บึ้นบึ้นก็หามหาบครับแต่น้อยให้ไว้ตัวเดียวก่อนเลยครับ
เขียนนะ
ก็น้อยบอกนี่ไงครับเก้าห้าเก้า
เดี๋ยวให้น้อย ให้น้อยเขียน
เก้าห้าเก้าถ้าบึ้นก็ ถ้าบึ้นมันก็จะเป็นแปดแปดอะไรอย่างเงี้ยครับเลขยังไงก็สูงครับหรือห้าห้าครับ ถ้าไม่มาบึ้นก็หวยออกตัวเก่าเลยพ่อห้าห้าสี่ครับ
นั่นไง นมอีกกล่องหนึ่ง
ครับ พ่อถ้าไม่มาหับเก้าห้าเก้าก็มา สี่ครับ
จะมีใครมาโปรดบ้างไหมเนี่ยงวดนี้
ระวังหวยสองหางนี่นะครับน้อยบอกแค่นี้ครับ น้อยมาแล้วจะให้ใครมาบอกอีกเดี๋ยวหลวงปู่ก็มา เดี๋ยว เดี๋ยวหลวงปู่ตะเคียนตะเคียนที่หลวงตะเคียนทองนู่นก็หลวงปู่นุจรินก็ผิดงวดที่แล้วนนนนพ่อเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็ลงมาละครับ แม่เอาแต่ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยนั่งเลยครับ ทำแต่งานครับ ระวังเลขล่างนะพ่อจำไว้นะสองหนึ่งสองหกครับ
เดี๋ยวให้น้อยเขียนเลยไม่ต้อง
สองหนึ่งสองหกครับ สองหนึ่งสองหกครับหวย มันจะมาน้อยข้างบนมันจะมาเลขสูงครับอย่างเก้า ห้าเก้าอย่างเงี้ยครับ
โอ้ไม่ได้เอาขากล้องมาอยู่
แล้วก็ถ้า
อยู่ในกลางไร่เว้ย
มันหาบก็จะเป็นห้าสี่ห้าหรือห้าหรือห้าห้าสี่อย่างเงี้ยครับ มัน มันต้องมาแน่นอนเลยครับข้างบนน่ะเก้าต้องมาครับ ถ้าไม่มา ถ้าไม่มาก็ เอาน้ำขี้งัวราดหัวน้อยเลยครับ เอาน้ำขี้งัวนะพ่อนะอย่าเอาน้ำขี้คนนะมันเหม็น <laughs> น้อย เอาเอาน้ำขี้ขี้ขนมันเหม็นน้ำขี้งัวไม่เหม็นครับ ถ้าไม่มา เก้าเก้าต้องมาครับข้างบนถ้าไม่มาเอาน้ำขี้งัว เอาน้ำขี้งัวราดหัวน้อยเลยครับอย่าราดเยอะนะทำใสๆนะพ่อ ไม่ได้ ทำคุ้นๆก็เหม็นนะสิครับ ข้างล่างพ่อระวังสองหนึ่งสองหกนะครับ
ไม่ระวังละซื้อเลย
ครับ อู้น้อยมีเมื่อคืนนี้น้อยเขียนให้แม่เลขหกตัวมีหางหนึ่งครับ
หางอะไร
มัน
ให้มันถูกรางวัลเลยเนี่ย
แม่จุดโอ้โห
ไม่ถูกรางวัล
แทงไปทีละใบสองใบเดี๋ยว ยังไงก็ถูกไม่รู้ตัวครับ เพราะดวงมาก็ไม่ได้กันสักทีนึง
มันไม่ใช่ทีละใบสองใบเลย เป็นสิบใบยี่สิบใบมันยังไม่ถูกเลย
โอ้ย เมื่อคืนนี้น้อยเขียนไว้แม่ก็ยังจำไม่ได้แม่ทำไปคิดไปอยู่เนี่ยครับ แม่จุดไว้ในสมุดนะครับ ไปหาซื้อเลขสองตัวหน้าสามตัวหลังครับอย่าไปซื้อหนึ่งสี่หนึ่งอย่างงวดที่แล้วนะแม่ซื้อมาตั้งหลายใบ แล้วก็ไม่ซื้อหวยใหญ่ครับ มาหลอกกินนม มาหลอกกินนม น้องสุดสวยครับอยู่ตรงไหนครับมากินนมกับ กับน้องครับวันนี้น้อยมาไล่กับแม่ครับแม่บอกน้อยไปกับแม่ ไปคอยให้แม่ยืนนานๆถ้าอย่างนั้นแม่ยืนไม่ไหวปวดหลังครับ เลยน้อยต้องมาเห็นไหมแม่ยืนเป็นวันๆข้าวก็ไม่ได้กิน ให้ให้แม่อุด มาหาน้องสุดสวยพ่อดูผมพวกพี่สุดสวยแล้วน้องแล้วก็พี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้
พี่ ยาวยาวแล้วก็เหม็นสาบผ้าก็ขาดผ้าถุงก็ขาดขาดเสื้อก็ขาดครับขุดรูกันอยู่นะครับเขาบอกว่าเบื่อแล้วไม่อยากเฝ้าขุมทรัพย์ครับ เมืองลับแลมันอยู่ตรงนี้นี่ครับที่ก่อนมีแต่ป่าครับ เมืองลับแลก็อยู่ๆน้อยก็มาเขาชวนน้อยมาน้อยก็มามากันรุ่นนั้นนะครับที่มาละไปครับ วันนี้พ่อเห่าก็อยู่นะนะอยู่ขอโบนะขอพ่อเห่าก็ได้ พ่อเห่าก็อยู่ครับอยู่กันนะนะที่ขอโบนะนะ
โอ้จะต้องให้ขอหรือน่าจะให้ได้แล้ว
ครับ อิ่มแล้วครับ น้อยน้อยจะไปแล้วไปอยู่กับพี่
เขียนให้ก่อนเลย
ช่วยเขียนอะไรให้ครับก็ได้ครับ
นั่นน่ะ เออ
หวยหวยไทยนะพ่อนะ
น่าหวยไทย
หวยไทยครับ
เขียนชื่อด้วยเขียนวันที่ด้วย
วันที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเดือนอะไรครับ
เดือนสิบสองเลย
เดือนสิบสอง หกหกเก้าเนาะพ่อเนาะ
หก หกแปด
โอ้ยหกเก้า
ยังไม่หมดเลยอีกเดือนนึง
หก หกแปดก็แปดครับ
เฮ้ย
พ่อหกแปดมันยังไม่ออกเลยนะครับห้าเก้าหกเก้าสละมัง มันจะต้อนรับกันครับ น้อย
เขียนนั่น
น้อย
เดี๋ยวไม่พอเขียน
น้อยมาแล้วจ้า น้อยเฉยๆเนี่ยไม่เอาน้อยหัวแบะไม่เอาน้อยเดี๋ยวก็เอาขี้มาลาด
เออ
บุญ
พอแค่นั้นแหละเออบอลดูแล้ว
เก้าห้าเก้าหรือตัวกันตัวเนาะพ่อเนาะ
ใช่
ห้าห้าสี่ครับ
ห้าห้าสี่
ครับ ล่างหนึ่งสอง โอ้ยังไม่ได้เขียนล่างเลย
นั่นแหละ
ล่างหนึ่งสองกับ สองหกครับแค่นี้
เก่งตัวไหนอ่ะ
<coughs> นี่ครับ หวยน้อยครับงวดนี้น้อยกลัวมีมีเก้าครับน้อยขวัญว่าในหลวงองค์ที่เก้าอะครับหาบทองมาให้ น้อยครับน้อยขวัญครับน้อยนอนอยู่กับลุงตาน้อยขวัญ หาบทองมาให้น้อยครับแล้วก็ เอาเนื้อมาให้น้อยกินน้อยยังบอกว่ากินไม่ได้น้อยยังเป็นเด็กอยู่ครับ ในหลวงบอกว่าจะมาซื้อตัวน้อยไปไหนก็ไม่รู้ บอกเดี๋ยวงั้นก็ไปเอาแม่ดีกว่าถ้าน้อยไม่ไปน้อยบอกว่า แม่ไม่ไปนะครับแล้ว
เอาไอ้ร่างน้องน้อยนี่เอาสีน้ำเงินได้ไหม
ได้ครับสีอะไรก็ได้แต่น้อยอยากได้สีแดงครับ
มันจะลำบากนะ
สีอะไรก็ได้
ที่วันนั้นไปดูอ่ะ
ครับ เอาพี่ๆนะไปไว้นู่นนะครับสามองค์นะครับ
ไปไว้หมดเลย
ครับ
แล้วเขาจะไปอยู่ยังไงล่ะ
อยู่ได้มันแตกหมดแล้ว
เอาไว้ข้างล่างอะนะ
ครับก็คอยเรียกเขามากินแบบน้อยอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าเขาเอาไปปล่อยอีก
ไม่ไปปล่อยครับ นี่ครับ เรียกล่างน้อยให้หนึ่งสองสองหกครับงวดนี้ครับข้างบนน้อยกลัวจะ กลัวจะเลขจะสูงครับกลัวจะเป็นเก้าห้าเก้าหรือห้าห้าสี่ครับ เพราะว่าเห็นฝันเห็น ลง เห็นเจ้าเจ้าก็ เจ้าก็สูงแล้วเนาะ มาหาน้อยครับ มาบอกน้อยจะซื้อตัวน้อยก็ซื้อตัวแม่ไปสองคนเอาแม่ของน้อยด้วยเอาน้อยด้วยไปสองคนจะซื้อไปไหนก็ไม่รู้ น้อยบอกไม่ไปแล้วแม่ก็ไม่ไป นี่ครับงวดนี้ครับ เก้า เก้าห้าเก้าครับละห้าห้าสี่ เรียกล่างหนึ่งสองสองหกแต่น้อยเก่งสองหกครับ สวัสดีครับน้อยเก่งสองหกนะครับ ที่กลางครับ พ่อระวังของพี่นะคนนั้นนะ ดีไม่ดีมาตัวเดียวกันน้อยอีกงวดเนี้ยครับ ระวังนะครับ สองหกครับ แค่นี้นะพ่อเนาะ น้อยจะไปคุยกับ พ่อเห่าครับ
แล้วนมไม่กินอีกไง
ลุง ไม่กินแล้วไปคุยกับครับไปกินกับลุงเห่ากับพี่
อิ่มแล้ว
พี่พี่ที่อยู่ที่เมืองลับเลนะครับไปคุยกับแกครับน้อย
นู่นน่ะปีใหม่อยู่นะก็ถึงจะให้นะ
น้อยไม่ได้มานานแล้วเดี๋ยวไปคุยกันครับพ่อเดี๋ยวไปขอบอนะ พ่อพ่อก็อ้อมอ้อมไปทางนู้นเนาะไปขอบอ
เอารถไปนู่นเลย
ครับ
แล้วต้อง
พ่อติดยังครับ
ไม่ต้องจุดแล้วพอแล้ว
พอแล้วเนาะพ่อเนาะนี่ก็ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวไหม้ของ
ปีนี้เดี๋ยวให้แม่มาคานอยู่ในร่องนี่เนี่ย ให้มาได้มันอีกครับ
ไม่เอาหรอกไม่ไม่ให้มาหรอก
โอ้ยมาแม่ไม่อยู่นะครับแม่ไงก็มา พ่อทำไม่สะอาดเหมือนแม่หรอกครับ นี่ครับเลขล่างหนึ่งสองสองหกครับข้างบนน้อยกว่า จะ เบิ้ลครับ จะหาบครับถ้าเบิ้ลต้องห้าห้าสี่นะพ่อเนาะ
ครับ
กลัวจะเป็นหาบเก้าห้าเก้าอย่างเงี้ยครับเพราะฝัน ฝันหินนายหลวงองค์ที่เก้าหาบเนื้อกับหาบเงินมาให้น้อยครับแล้วก็น้อยเอาเนื้องัวมาให้น้อยกินน้อยบอกไม่กินกินไม่เป็นน้อยยังเล็กอยู่เขาบอก กินเป็น น้อยกินเป็นแล้วแม่ก็กินเป็นแม่บอกแม่ไม่กินเนื้องัวครับ
อ้าว
น้อยให้ไว้แค่นี้เดี๋ยววันที่ ยี่ยี่สิบเก้าหรือยี่แปดนะน้อยจะมาเขียนให้ครับ
ครับ
ถ้าน้อยได้ดีๆเดี๋ยวน้อยมาบอกตัวเดียวเลยนี่มันเยอะนี่ก็สองตัวนี่ก็สองตัวนะพ่อเนาะ
ครับครับไม่เป็นไร
เอา เอาถ้าหวยตัวเดียวมันก็จะยากพอผิดปุ๊บเขาก็ด่าไอ้น้อยครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ เอฟ ซี ของน้อยครับอย่านอด่าน้อยเลยนะครับแม่ที่อยู่ทางไกลด้วยสงสารน้อยบ้างนะครับโดนด่าตลอดเลยครับ เวลาน้อยให้ถูกก็ดีให้ผิดก็เอากูอีกแล้วไอ้น้อยให้พ่อให้แม่ทุกๆคนถูกเยอะเยอะอย่างแต่ก่อนเนี่ยน้อยพยายามไปขอเจ็ดงวดสิบงวดครับตัวเดียวตัวเดียวไม่ต้องกลับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
น้อยจะพยายามครับปีนี้ถ้าน้อยโตขึ้นเยอะๆน้อยก็จะไปเรียน โตแล้วน้อยก็มาให้ไม่ได้แล้วครับเพราะตอนนี้น้อยเพิ่งอายุ เก้าขวบครับ ตอนนี้อายุเก้าขวบครับกับ หก หกเดือนครับ น้อยบอกแค่นี้นะครับพ่อคร
คัรับ
บ ไปน้อยขอ พ่อ ระวังตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับน้อยไปนะครับเลขกลางสองหกครับสวัสดีครับน้อยจะไปคุยกับ
เก้าห้าเก้า
กับ
ครับ
กับพ่อเห่าแล้วก็พี่พี่รับแลครับที่ขอบอกครับนั่งอยู่นู่นครับน้อยไปแล้วครับสวัสดีครั
ครับ
บ โอ้ย โอ้ย ไก่ไอ้น้อยมาอีกแล้วไปหา